โอ้ยมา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 ขุดอะไรอยู่นะ โอ้ยขุดยังนะ
ไอ้ปลูกไม่
ปลูกหาชิแตกยังล่ะ ปลูกกระต่ายความรักตายไปแล้วปลูกดอกรักบ่
ยังมูมีแนวเห็ดเนาะ
หวยมามามานี่นี่บ่อื่นบ่อยากนี่ เป้าเขามีอยู่นี่
ไง เฮ็ดยังไงเนี่ย
เอายิงเนาะเข้าเป้าวะนี่
ฮะ
เป้ามีไว้พุ่งส้นน่ะ
ยิง
เออ
เป้าเดียวเด้อเนี่ย
เอาตัวไหนเนี่ยเอารุ่นไหนนี่
เอาตรงผมก็ได้นะ
ได้ล่ะโอ้ยมันดังวะ
มันดังโพดนะ
เออมันดังมันดัง
เอาไปใส่น้ำแข็งให้เรา
เอาตัวใดยิง
อย่าให้พ่อบอกรักเดี๋ยวจะถ่ายคลิป
นี่เด้
เอารุ่นไหน
ซีซีนี่
สองสองก็ได้นะ
หลังจากไอ้เสียไปขายควายได้
ไม่หลันก่อน
ขายควายได้ซื้อปืนมายิงเนาะจะไปปล้นผู้สาว
โยกเห็นโทรศัพท์กูบ่
มือปืนเป้าสะอาดหรือเปล่า
อือหือ เต็มเต็มเลยครับจานดาวเทียม
เต็มเต็มจานดาวเทียม
<laughs>
บอกว่าเอาตัวนี้ยิง
เจ็ดเจ็ด
อะ
เจ็ด
เฮ้ยโซ่เข้าซับกูมันหลีอยู่ในนี่เว้ย
ไปดีๆ
เหมาะสมกับสิบเอ็ดอ่ะ
ความจำได้เนี่ยเป็นแฟนก็บ้างไม่ได้ดอกก็ต้องไปเสี่ยงดอก เสียถามหาก็เห็นอีก
เสียก็สร้างมัน คอยบ่มีผู้ใดโทรหาได้
จำเฮาไว้แน่เรื่อง
สิบบาท
เสียงดังเลย
บ่ฮะดังบ่
มันบ่ทับคำ บ่เป็นหยังดอกนกหลาย
ไอ้เหี้ย
เสียงดัง
ฮะเสียงดังอ๋อสิบเอ็ดเสียงดังไม่ยิง
พอแล้ว
สองสองก็พอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเด็กตกใจ
อืมไม่อยากจะโชว์
หาเสียหยาดีกว่า
ติดต่อกับเสียอุ้ยได้ครับ ใครสนใจสอนยิงปืน
ตอนยังยิงกับพวกเขาปอก
<laughs>